สวัสดีค่ะ ช่องยายหลานอลเวงเนาะค่ะ มื้อนี้ยายกับลูกสิพากันเฮ็ดบายศรี ขอบุญขอบารมีปู่อยู่บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ เพิ่นกำลังเก็บดอกพุด เตรียมของอยู่ มาเบิ่งดูได้หลายไป พู้นน่ะดอกพุด ถูกฝน ฝนตกไหมคะเมื่อคืนนี่ ตกเบิดคืนเลย จะแม่นงามคัก ได้ดอกพุดแล้วเราก็สิ จ้า เพิ่นเก็บดอกไม้ ผู้เก็บก็เก็บ ผู้มาเตรียมอุปกรณ์ก็มาเตรียมเนาะค่ะ ก็มีพาน มีใบตอง ใบตองเครื่องที่เพิ่นสิมาเฮ็ดบายศรี บัดนี้ เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็มาเตรียมเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาต่อ มาสีกใบตอง พู้นน่ะหลานข้อย โอ้ย ถือมีดตัดพร้อม ค่ะ สีกใบตอง ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ล่ะ บัดนี้ก็มาหมุน มาหมุน
คือบ่งาม
แม่มันยาว
อืม ยาวเนาะ
ทำไมมันยาว
อืมสเตปเปิลหนีบ จ้า ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ จะได้ประมาณนี้แบบนี้ ค่ะ แต่ว่าเฮ็ดสองพันมันก็ต้องหมุนไว้หลายหลายอันค่อยสิมาประกอบ นี่เราหมุนเป็นแบบนี้ หลายหลายอันแล้วค่อยสิได้ประกอบเนาะค่ะ จ้า เราก็มาเริ่มประกอบเนาะค่ะ เราหมุน หมุนได้แล้วหลายแล้ว เราหมุน ผู้หมุนก็หมุน รวมพลัง นี่เป็นตัวอย่างของเพิ่นที่เพิ่นเอามาให้เราเบิ่ง เพราะว่าเราบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ บัดนี้ประกอบแล้วก็สิได้ประมาณนี้ ผู้บ่เคยทำ
แม่ไป
บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเนาะค่ะ เฮ็ดแล้วก็สิได้ประมาณนี้
เงือดไหล เมี
อะไร
บิด มีอยู่บ้านเบิด เอ้า มันบ่อันนั้นบ่
มันอันนั้น มันบ่สปีด
สปริงบ่ทำงาน
สปริงบ่ทำงาน บ่นั่นก็ได้ เราหมุนเอาเลย เอาอันยาวยาว เอาอัน เอาตัวนี้ยาวยาวแหน่นี่ นี่นี่นี่ เอาตัวนี้ยาวยาว เรามาหมุน
หมุนจั่งใดเนาะบัดนี้
นี่ ได้หนึ่งอัน
อืม เออ ก็คือเฮ็ดบ่เป็น
ค่ะ มาเบิ่งเพิ่นประกอบ สิเป๊ะเวอร์ส่ำใดย่า
มึงกันทอดกันบ่ สิบ่หลายรุ่นบ่ป้า
อืม
มันก็เป็น มีรุ่นสั้นรุ่นยาว เดี๋ยวนะ
เบิ่งคนที่บ่เคยได้เฮ็ดได้ทำเป็นจักเทื่อ เพิ่นเบิ่งซื่อซื่อเพิ่นมาเฮ็ดสิได้งามขนาดใด มาชมกันเด้อค่ะ
โอ้โหบ่อันนั้น
อันที่เพิ่นหมุนแล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ได้ประมาณนี้ เพิ่นก็เฮ็ดได้ห้าอันแล้ว บัดนี้ เพิ่นก็สิเฮ็ด จนครบเบิดทั้งสองพานเพิ่นก็สิมาประกอบ เป็น เป็นทรงนี้เนาะค่ะ นี่คือตัวอย่าง ตัวอย่างที่เอามาทำคนที่ไม่เคยทำ มาทำเป็นครั้งแรก ว่าสิออกมา ได้งามส่ำใด จักหน่อยเพิ่นสิมาประกอบเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาต่อบัดนี้เพิ่นสิต่อกัน หมุนแล้วก็สิต่อเป็นรูปเป็นร่าง เป็นบายศรีเต็มตัว
เหลือแต่ดอกไม้ โอเค
อืม
อันไหนวิ
โอ้ย เราบ่ได้เก็บดอกดาวเรืองมาพร้อมสิได้เหน็บแบบสวยหรูเนาะ
นั่นแล้ว
อือฮึ
เออ อันที่สอง
แล้วตอนกลับมาแต่แต่พู้นก็จั่งไปล่วงไปเอา อิหยังเวอร์ ฮะ
เท่ากันบ่
พออยู่ เอาไหม
โอ้ย สวยงาม ขนาดคนบ่เคยเฮ็ด
นี่จะรวมกันนิดนึง
เอาหยัง
อันนี้จะน้อยนะ มันหลวม หรือว่าเราเอาดอกไม้มาใส่ก็สิพอดีเลย
เออคันเราเอาดอก เราเอาดอกอันนั้น ดอกดาวเรืองมาใส่ก็สิโอเค บ่ work แม่นบ่
อืมมันหลวม
วิไลวรรณเธอทำยังไง อือ เธอคือปาดจืดจืดคือแท้ตอนปาด <laughs>
นี่ เอาใบตองใบตองใบตองเนาะเออ พันจักสองสามรอบสิบ่หนาอยู่บ่ พอไหมคิดว่า มันสิหมื่นซ้ำซะ แม็ก ดี อ่ะ ดี ดอกไม้ลูก
เบิ่งพี่น้องจากคนที่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อพากันเฮ็ด ร่วมแรงแข่งขัน
เหลือดาวเรืองมาใส่ก็สวยพอดี
เหลือดอกดาวเรืองมาประดับ ค่ะ ไปเก็บดาวเรืองมาบัดนี้เราลืม
ตัวนี้งามกว่า
ค่ะ
อืม
จ้า เพิ่นมาประกอบกันแล้ว บัดนี้ก็
แม่
ดอกไม้ประดับ
แม่
จ้าได้ดาวเรืองมา
โอ้ บาดนี้
หลายสีพี่น้องเอ้ย บัดนี้จะแม่นงาม อลังการงานสร้าง สวยไหมคนที่ไม่เคยทำครั้งแรกในชีวิต เอาตัวอย่างพี่น้อง ตัวอย่างมาเบิ่งเพิ่นละเฮ็ดเป็น โอ้ย
ต้องเอาสีอัน
นี่เอาดอกนี่
จะแม่นงามคัก
มี
ใส่
เออ
มีต่อขาด้วย
จอบมัน
มีดอกขาวด้วยเหรอลูก
ต้องหาส่ำกันไอ้ดอกนี่
อืม นภา นั่ง นั่งดูสิ สวยไหม
เออเออ ไข่เคียง
สวยไหมคะ
จั่งซี้บ่
ของแม่นะ
อืม
เออจั่ง
ค่ะอันนั้นของแม่นา เอาวางลง ให้แม่นา
อ๋อบ่น่าตัดเลยว่ะ
บ่ตัดเอามันจั่งแข็ง
นี่ไง
จะเห็นแล้วลูก เห็นแล้ว
ทำจากฟัด
อืม เห็นไหม
แล้วอันนี้ก็เจาะให้เป็น
ค่ะ ประดับประดาด้วยดอกดาวเรือง สวยมาก
แม่นาที่ขัด
นภาก็วางลงสิเห็นไหมมือนภาน่ะ แขนนภาน่ะ
แล้วก็ เชียบ แบบนี้นะ แม่เราก็เสียบตรงนี้แม่ นี่เสียบลงไปเลย
อืม
ถ้าเอาไปยี่แฟไปแล้วแบบนี้ก็เจาะเลย
อืม อืม เห็นไหมสวยงามมาก
แล้วอันนี้เป็นปลายดอกไม้
โอเคค่ะ
เอาอันนี้ไปเรียบ
งามบ่พี่น้อง
นี่ไงแม่
คุณน่ะ
แม่สีเหลือง
อืม
สีเหลืองต้องอยู่ตรงนี้
อืม อืม
สลับกันเอาบ่
อืม
แม่นะ
อะไรลูก
แม่นะเอาสีเหลืองกับสีส้ม
มันสิมีสีสันจักหน่อย
อืม
อืม
สีส้มต้องอยู่ตรงกลาง นี้เหรอ
งามหลาย
ใช่สีส้ม
งามคัก
แล้วอันนี้ก็สีชมพู
จ้ะ สีแดงลูกไม่ใช่สีชมพู
สีแดง นี่สีแดงมัน
อืม
ค่ะ
มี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 อันนี้ด้วย
ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง
อืม
มีปลายสีเหลือง
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็มีสีเขียว
สวยมาก คนบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อมาเฮ็ด ก็พอได้อยู่
มันมันมันกว้างกับยัดเขาโลดเนาะ
ใส่เออ เป็นมัก
แม่น
ปักอันนี้ใส่
อืม นี่แหละเขายัดได้เด้
แม่แม่เอาเอาไม้ด้วยเหรอ
หือ
แต่ว่าเอาสีอ่อนๆเข้าข้างใน
เอาไม้ด้วยเหรอแม่
อืม
ใช่แล้ว
มันอ่อนอีหลีแหละ
มันปักบ่อยู่คือจั่งอันนี้
ไม่ชิมเชียว
อันนี้ปักอยู่ดี
ค่ะ
แข็งพร้อม
ไปหาแม่นะ
ค่ะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
โอ้ยแม่นามี แม่ใส่
ขอบคุณค่ะ
แปะ ด้วย
นภาขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณค่ะ